ก็สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ กลับมา นั่นสูตรโบราณกับมาพ่อพี่น้องคือเก่าครับ คือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็สิเอาเด่นบนเด่นล่างครับ มาทั้งบนทั้งล่างมาฝากพี่น้องครับ ก็เป็นสูตรที่เขาดีครับพี่น้อง ก็สิมาฝากพี่น้องก็เห็นมันเขาดีก็เลย อยากให้เห็นนำกันครับ ก่อนสิไปเบิ่งสูตรครับพี่น้อง ฝากคำเตือนจังหน่อยครับ คำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น ให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับพี่น้อง ก็ติดตามได้ในช่องนั้นสูตรโบราณครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนจากทางช่อง เวลาช่อง ลงคลิปใหม่ๆพี่น้องก็จะได้รู้ได้เห็นครับ แบบนี้ก็มามุ่งสูตรกันเลยครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับ กับหมื่นบวกพันครับ เอาหมื่นบวกพันกับหมื่นก็คือ2ครับพันก็คือ9ครับ เอา9 2บวก9บวก9คงที่ครับ2บวก9ได้11ครับ ก็เอา1ครับ1บวก9ได้10ครับเอา0 0ไปบวก1ได้1ครับ1ไปบวก1ได้2ครับ2ไปบวก1ได้3ครับ นี่ครับงวดต่อมา ก็เข้าที่0กับ3เลยครับเนี่ย0กับ3 0กับ3นี่ครับ03ข้างล่างก็เกต5ครับ งวดนี้เขาบนครับ อันนี้งวดต่อไปครับ หมื่นก็คือ4ครับพันคือ3บวก9คงที่ครับ4บวก3ได้17เอ้ยได้7ครับเอา7 7บวก9ได้16ครับ คือเอา6 6ไปบวก1ได้7 7ไปบวก1ได้8 8ไปบวก1ได้9ครับ งวดต่อมา2ตัวบนออกที่69ครับ ข้างล่างออกที่50ครับ ก็เข้าที่6กับ9เลยครับเข้า2ตัว เข้าบน เนี่ยครับ6 9งวดต่อไปครับ หลักหมื่นคือ8หลักพันคือ4บวก9คงที่ครับ4บวก8บวก4ได้12ครับเอา2 2บวก9ได้11ครับ เอา1 1ไปบวก1ได้2ครับ2ไปบวก1ได้3 3บวก1ได้4ครับเนี่ยครับ งวดต่อมา2ตัวบนออกที่06ครับ ข้างล่างออกที่15ครับ วันนี้ เขาล่างครับพี่น้องเขา1บนบ่เขาครับ งวดต่อไปครับ หลัก หมื่นคือ1ครับ หลักพันคือ3ครับ บวก9คงที่ครับ1บวก3ได้4 4บวก9ได้13ครับเอา3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6ครับ นี่ครับงวดต่อมาครับ2ตัวบนออกที่06คือเก่าครับตัวเก่า กลางล่างออกที่70ครับ วันนี้ก็เข้าที่ ข้างบนครับ6 6 งวดต่อไปครับ งวดที่ฮอดนี่ครับงวดวันที่16เดือน11นี่ครับ หลักหมื่นก็คือ1ครับก็ได้ตัวเก่าครับพี่น้องพอเลขออกตัวเก่า กับถึงหาตัวเลย หลักพันคือ3ครับ บวก9 4บวก1บวก3ได้4 4บวก9ได้13เอา3ครับก็ได้ตัวเก่าเลยครับนี่4 5 6นะครับ งวดสิฮอดนี่สิออกหยังยังบ่ฮู้ครับ ยังไม่รู้ ต้องรอผลครับ เนี่ยครับ นี่เป็นเด่น10หน่วยบนครับ งวดวันที่16เดือน11 2565มันก็เข้ามาเรื่อยครับเข้ามาสู่งวด งวดนี้มันส้นกันที่6ก็นี่ครับ นี่ก็ส้น6คลิปที่แล้วผมตัดให้มันก็ส้น6สิ6หยังบัดนี้ครับ คันเอาสูตรนี้ <coughs> มาตัด คือสูตรหลักสิบบน สูตรหลักสิบบนบวกเก้าคงที่ครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมา <coughs> นี่ครับมันได้เก้ากับศูนย์นี่ครับงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็ที่สิได้ตัวเก้าแล้วครับ เก้ากับศูนย์ เพราะว่า10บนมันก็ได้ตัวเก้าครับ10บนก็คือศูนย์ครับศูนย์บวกเก้าคงที่ ก็สิได้เก้าเก้าเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นศูนย์เก้าศูนย์นี่ครับ ก็มาจับกับหก ที่มันเด่น ที่มันส้นกันนี่หกครับนี่ ก็เอามาจับหกเลยครับ ก็สิเป็น69 96 60 06เนี่ยครับไปกลับก็สิได้หกสี่สุดครับ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องครับ ถ้ามันเข้ามันก็สิได้เฮกันอยู่ครับคันบ่เข้าก็ผิดหวังแล้วครับพี่น้อง ก็0660นี่ มันออกไปแล้วมันบ่น่าสิมาซ้ำอีกนะสามเที่ยสามงวดมันสิมาอยู่บ่ครับ กันบ่มาก็สิแม่น6996ครับคันมาก็ศูนย์มันสิมาสามงวดซ้อนอยู่บ่เอ้ย6 0660นี่ครับ ก็ขึ้นแล้วแต่พี่น้องมักก็จัดไปครับบ่มักก็ผ่านครับพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางครับ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ก็เฮ็ดฟ้าวๆ เฮ็ดใส่เวลาครับเวลาหน่อยครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ